หนูว่าอยากมีมากมันพี่สาวเนาะแล้วมีน้องสาวน่ารักน่ารักฟินก็อยากเล่นกับน้องเป้นะชอบคือชอบเคมีพี่สาวกับหมาเด็กมันน่ารัก
อันนี้หนูก็ความเห็นตรงกันค่ะ ถ้าเป็นเรื่องแรกก็อยากเล่นกับพี่พิงพลอย โดนเปิดซิง
ประเดิมเรื่อง
เขาเลย แต่หนูเห็นเป้พิง
หนูว่าเป้พิงมันก็น่ารักดี
กับแล้วมันต่างกันยังไงฮะ
ช่วยเชียร์ให้หนูด้วยนะพิงเป้เนี่ย
เป้พิงเป้พิงพิงเป้เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ หนูก็อยากลองดูว่าเป็นยังไง
หลังจากที่ช่อง7หันมารุกตลาดซีรีส์วายและแซฟฟิกอย่างเต็มตัว นางเอกสาวพิ้งค์พลอยปภาวดี ก็ยอมรับว่าอยากเล่นบทหญิงรักหญิงสักครั้ง พร้อมประกาศผ่านสื่อด้วยว่าขอเล่นคู่กับน้องสาวคนสนิท ปูเป้เกศรินทร์ที่มีแฟนๆจับจิ้นกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ล่าสุดได้เจอสองสาวพิ้งค์พลอยและปูเป้ที่มาร่วมงานช่อง 7 HD ก้าวสู่ปีที่ 59 ณ อาคาร 1 ช่อง 7 จึงสอบถามถึงเคมีและโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เสิร์ฟจนแฟนๆจิ้นหนักมาก งานนี้สาวปูเป้เผยว่าอยากประเดิมเรื่องแรกคู่สาวพิ้งค์พลอยเช่นกัน เพราะความสนิทน่าจะทำงานง่าย ถ้ามีโอกาสก็อยากลองสักครั้ง จากนั้นสองสาวก็พากันอ้อนผู้จัดละคร แต่จะอ้อนน่ารักขนาดไหนตามไปฟังกันเลยจ้า
ที่อัปเดตตอนนี้ก็จะมีละครนะคะเรื่องแผนรักฉบับร้ายออนวันที่1ธันวาค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเร็วๆนี้ก็จะมีเจสีคอนเสิร์ต festival วันที่29ค่ะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทำจบไปนานมากแล้วนั่นก็คือกุหลาบเล่นไฟคิดว่าจะได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนใช่ค่ะ
ใช่กุหลาบเล่นไฟนานมากนะ
ใช่
กี่ปีแล้วอะ
ประมาณปีหนึ่งค่ะใช่ใช่เรื่องนี้ก็บทร้ายด้วยอยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
แซฟฟิกมาแรง
ยังไงอะ
มีไหม
หนูว่าอยากมีมากช่องเราเปิดมาขนาดนี้แล้วพิงพลอยขอได้ไหมคะ จริงๆหนูขอตั้งแต่ต้นปี
อยาก
ใช่
ได้แนวไหน
จริงๆได้หมดเลยพี่ว่าหนูเหมาะกับแนวไหนคือหนูจะเป็นเท่ได้ไหม
แบบ feel หมาเด็ก
หมาเด็กเนาะคือหนูอ่ะเป็นหมาเด็กไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
<laughs> ต้องมีหมาเด็กเป็นของตัวเอง
เป็นพี่สาวคนสวย
เอาน้องเป็นพี่สาวเนาะน้องมีน้องสาวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจะได้
อะไรเงี้ย
อุ้ยฟิน
ไปไหม
จริงๆได้หมดเลยแต่ว่าคือก็อยากเล่นกับน้องเป้นะใช่ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เล่นด้วยก็อยากเล่นด้วยกันถ้ามีโอกาส ใช่ค่ะหนูบอกตลอดเลยเดี๋ยวหนูจะไปย้ำอีกรอบนึงค่ะใช่ อยากเล่นค่ะเพราะว่าจริงๆก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นบทบาทที่เราเป็นในฐานะนักแสดงเนาะเราก็อยากเล่นอะไรที่มันหลากหลายใช่ค่ะใช่เราก็แอบดูของคนอื่นบ้างเราก็รู้สึกว่าน่ารัก
ของควีนเองก็กำลังมาแรง
ใช่ใช่
ติดตามบ้างไหมคะเรื่องนี้
มีได้ดูผ่านบ้างค่ะแล้วก็เห็นกระแสตอบรับดีมากเลยก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะถึงวันของพิงพลอยนะ
พิงพลอยก็ พิงพลอยก็พร้อมแล้วนะ
ใช่คือพี่พลอยต้องเป็นพี่สาวคนสวยแล้ว รอรอรอ
อยากเล่นอยากเล่น
ใช่ก็ฝากผู้ใหญ่นะคะ ใจดีให้พิงพลอยเล่นด้วยหรือว่าใครอยากจะ ให้พิงพลอยเล่นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ได้เลย
อยากให้ทำผมยังไง ตัดได้นะคะ
ได้ตามสั่ง
หนูเล่นได้ทุกบทบาทเลย คือผลงานฟ้องอยู่แล้วยังไงฝากด้วยค่ะ ค่ะ
เลิฟซีนเอ่ยใดเอ่ยอะไรแบบเนี้ยเรารู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
มันได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว คือจะบอกว่าเราก็เห็นแล้วแหละ คือเราก็เข้าใจแหละว่า อ๋อ ความฟินมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เห็นไหมล่ะ คือจริงๆมันคือ
มีนาล่ะ
ไม่น่าล่ะ
มีนาล่ะ
คือเรายังจะ หยิกตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในลุคพี่สาวคนสวย
หนูว่า อุ้ย หนูว่าหนูต้องได้เป็นแบบพี่สาวที่แบบว่า
พี่สาวห้าวๆที่แบบ
เข้าห้าวแน่เลย
เกาะหมาเด็กอะไรแบบนี้
อุ้ย
เนี่ยรู้นะ
<laughs> ชอบ คือชอบเคมีพี่สาวกับหมาเด็กมันน่ารัก ตอนเนี้ยอยากเล่นยูริ
ได้อยากเล่นยูรินะ ย้ำนะคะย้ำนะคะ
ย้ำจริง อยากเล่นมากจริงค่ะ
ย้ำนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ขอร้องค่ะ ขอร้อง
อันนี้หนูก็ความเห็นตรงกันค่ะ ถ้าเป็นเรื่องแรกก็อยากเล่นกับพี่พิงพลอยค่ะ
นี่
ใช่ โดนเปิดซิง
เฮ้ย
ไม่หมายถึง <laughs>
ถามพี่พลอยก่อน
หมายถึงคนแรกไหม
ได้ได้
มันก็ยังไม่ดี
หนู มันแปลกๆลูก
มันก็ยังไม่ดี ไม่ใช่เขาเรียกว่าเขาเรียก
เปิดประเดิมเรื่อง
ไม่ใช่หมายถึงเป็นเขาเรียกอะไร เป็นคู่แรกนะเออใช่ค่ะ
คู่แรกเปิดเรื่องแรก เปิดประเดิมคู่แรก
นั่นแหละที่หนูหมายถึงประมาณนั้นค่ะ
คือจริงๆแล้วเหมือนเราก็คุยกันเรื่องนี้นานแล้วเนาะ นานมากแล้วแบบตั้งแต่แบบช่วงแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันก็ดีอะไรอย่างงี้ เราก็ด้วยความที่ว่าเราสนิทกันด้วย แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีละครหรือว่าอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบทำงานด้วยกันง่าย ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติอยู่
แฮชแท็กขึ้นแล้วนะ
เออ
พิงพลอยปูเป้
เอ้ย
พิงปูเป้พิงพลอยหรือพิงพลอยปูเป้
เป้พิงแล้วกัน
เป้พิงเหรอ
เฮ้ย
ใช
เป้ก่อน่เหรอ
มันต่างกันยังไงฮะ
เรารู้ไหมว่า
หมายถึง
เรา
ความหมายคือ
รู้ความหมายไหม
ไม่รู้เลย
หนูไม่รู้
ไม่พี่พลอยในฐานะที่พลอยเป็นสาววายพี่พลอยต้องรู้
แต่หนูเห็นเป้พิงค์
หนูว่าเป้พิงมันก็น่ารักดี
กับแล้วมันต่างกันยังไงฮะแบบ
ก็ใครนำหน้า
แล้ว
พี่พลอยต้องบอกน้องบอกตามตรง
เนี่ยสอนทุกอย่างแต่ไม่สอน
เดี๋ยวพี่ค่อยบอก เดี๋ยวพี่ค่อยบอก บอกไม่ได้น้องยังไม่รู้ เดี๋ยวค่อยบอก เดี๋ยวค่อยบอก
โอเคเนี่ยเขายิ้มอยู่แปลว่าเขารู้
ช่วยเชียร์ให้หนูด้วยนะ
อะไร
คู่หนูพิงเป้เนี่ย
เป้พิงเป้พิงพิงเป้
เออพิงเป้หรือเป้เป็นหมาเด็ก
โค
น่ะเห็นไหม
ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ไงพี่เขาก็บอกอยู่ว่าต้องเป็นหมาเด็ก
หมาเด็ก เขาบอกแล้วว่าหมาเด็กหมาเด็กกับพี่คนสวย
เห็นไหม
ซีรีส์วายหนูเคยดูไหมลูก
เคยดูค่ะ
โพซ้ายคือพระเอกโพขวาคือ
อ๋อ
นางเอกนายเอก
ได้แล้วหนู
หนูจะอยู่โพซ้ายโพขวา
โผล่ซ้ายให้
สบตาสักสาม สบตาสัก3 วิค่ะ 1 วิก็ยังไม่พ้นพี่พลอย
โอ้ยก็อย่างนี้แหละ มันจะได้ฟินฟิน
มันแพ้สายตาอยู่น่ะ
เอ อ
เธอทนไหวเหรอเพราะบทยูริเขาก็ค่อนข้างเข้มข้น
ก็ต้องลองดูก่อน ถ้าเกิดมีโอกาสมาเราจะได้แบบว่าทำให้ดูว่าได้ไม่ได้นี
อื่ม
เอางี้ปูเป้หนูดูไอ้นี่ยัง
เดี๋ยวหนูเป็นคนแพ้เอง
คนโปรดของฟรีหนูดูหรือยัง
อืมของน้องเหนือของน้องเหนือออนอยู่มีเห็นผ่านๆใช่
มีเห็นใน TikTok ฮะ
เขาจะมีความดุเดือดอยู่ในนั้นหนูต้องถามพี่พลอยว่าพี่พลอยเขาค่อนข้างที่จะแบบเชี่ยวชาญ
อ๋อ ฝากหนูด้วยนะคะหนูเป็นเด็กใหม่ค่ะ
ชอบค่ะแบบโยนมาให้ว่าพี่พลอยเขาน่าจะเชี่ยวชาญเลย
ใช่เออ
เดี๋ยว
ออนผู้จัดเลยว่าต้องมีสักเรื่องแล้วแหละ
พี่อ้อนไปแล้วค่ะมันตอนรอบนี้ให้น้องอ้อนบ้าง
ค่ะก็ เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะหนูก็อยากลองดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็ในกุหลาบเล่นไฟเราไม่ค่อยเป็นมิตรกันเท่าไหร่หนูก็อยากเล่นแบบว่าเออ
มีความสานสัมพันธ์
ใช่มีสารสัมพันธ์ นั่นแหละ
อะไรนี่มันยังไม่เล่นเลยฟินแล้ว
ยังไม่เล่นก็ฟินแล้ว
ไม่แน่คนอาจจะแบบไม่ได้เห็นเคมีในกุหลาบเล่นไฟก็ได้
ใช
อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันเป็นไปได้ใช่ก็ฝากด้วย
่ ใช่อุ๊ย แล้วในกุหลาบเล่นไฟหนูก็เป็นอย่างนี้เลยนะ
เออ
เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอีกแล้วนะใช่เป็นหมาเด็ก
หมาเด็ก หมาเด็กจริงเพราะว่ายังไม่รู้เรื่อง
ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ